สบายดี สบายดีพี่น้อง นี่บ่าวแพงพามาเลาะป่า เก็บเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกอีกแล้ว ขึ้นมาแต่ตัดข้าว มาหาอยู่หากิน อันนี้เห็ดปวกจิกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกจิก เห็ดปวกขาวดอ นี่ได้ มันสิดอกบ่ใหญ่คือเห็ดปวกยามเดือน 6 เนาะ อันนี้มันสิออกตามต้นพุ่มจิก พุ่มน้อยๆ ออกมาจอกมาแจกไปเรื่อยๆ พี่น้อง เห็ดปวกอันนี้ จนเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพิ่นฮ้องเห็ดปวกจิกบ้านบ่าวแพง ออกไปตามอุ่มตามดอนน้อยๆ นี่แหละ ออกจนเหี่ยว ไปต่อพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ครับ เห็นตลอดพี่น้องครับ บ่ค่อยเห็นหมู่ใหญ่ พี้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกจิก ป๊าดโธ่ สิเก็บแนวใดอะนะ หลายแท้ ป๊าดโธ่ พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกัน เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ โอ้ โอ้ย หลายอีหลี ค่อยเปิด อ่ะ ดอกจูมก็มีพี่น้อง มีทั้งจูม มีทั้งบาน เห็ดปวกจิก เก็บนำกัน เก็บนำกันพี่น้อง ออกหลายพี่น้อง เห็ดปวกอันนี้ เก็บต่อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งบ่าวแพงนี่คือสิเก็บบ่ไหวพี่น้อง หลายเกิน โอ้ บ่าวแพงเลาะไปทางพุ้นละพี่น้อง แม่นเบิดเลยพุ้น แถวพุ้น บ่าวแพงคือสิได้นำหมู่มาเก็บเลยแหละบาดนี้ โทรไผน้อ สาวแพงหรือกัปตันวะ โทรเอาเสี่ยวมาเก็บนำบ่วะ เก็บบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย มืดเลย มันหลาย เห็ดอันนี้มันออกแล้วมันออกหลายพี่น้อง เห็ดปวกจิก เก็บผู้เดียวพี่น้อง มันบ่ม่วน ต้องหาหมู่มาเก็บนำ ดอกจูมดอกบาน บ่าวแพงสิเลือกเอาดอกใหญ่ๆ พี่น้อง หมุนไปหมุนมา แม่นเบิดเลย บ่าวแพงสิเก็บเอาส่ำพอแกงก่อน พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีนี่ ไปเฮ็ดอันนี้ <laughs> อยู่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง ดอกจูมก็มี นี่พี่น้อง ดอกจูมนะ มันมืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาไปเบิ่งหมู่ <coughs> แถวนี้ออกอยู่บ่ บ่ออกพี่น้อง พี้ พี้ แม่นเบิดเลยพี่น้อง โอ้ อุ้ย สิเก็บพี่น้องเอ้ย ผู้ มีแต่เห็ดเลยพี่น้อง ผู้ เจอหมู่ใหญ่แล้ว ผู้ แม่นเบิดพี่น้องทางใน พี้ ผู้ มาเด้อ เอฟซีบ่าวแพง เก็บเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วบ่าวแพง เมื่อยแล้วพี่น้อง ผู้ เมือปาเห็ดก่อน <laughs> ไฟก็บ่มีพี่น้อง มีแต่ไฟโทรศัพท์ แบตสิเบิดเลย ผู้ หลายแท้ๆ พี่น้อง โพดโพอีหลีนี่นะ โอ้ย เห็ดปวกจิก ตัดข้าวก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่าวแพงบ่ได้จ้าง ตัดข้าวเอา มันหลายพี่น้อง เก็บให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ ไปเลย ข้าวต้ม ข้าวต้ม มาหาเหยียบเห็ดลูก ดอกจูมดอกบาน โอ้ จูม น้องจูม เดี๋ยวละ ไล่หมาก่อน หมากะสอพี่น้อง ได้สิพอแกงเลย พี่น้อง ดอกจูมพี่น้อง แน่ บ่าวแพงไปถิ่มพร้าอยู่ไสละบาดนี้ เสร็จโลดพี่น้อง ถิ่มพร้าละบาดนี้ เก็บเห็ดจนถิ่มพร้า ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้ อุ้ย มีแต่เห็ด ผู้ เก็บแบบจุใจไปเลยพี่น้อง ผู้ แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย คันได้ออกแล้วออกหลายแท้ๆ ได้เห็ดอันนี้ เก็บให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ นี่พี่น้อง พี่ แม่นเบิดเลยเห็ดปวก เบิ่งยาวๆ ไปเลยพี่น้อง คลิปนี้ บ่าวแพงก็สิเอาส่ำพอแกงก่อนเนาะพี่น้อง บ่าวแพงก็สิเมือ <laughs> บ่าวแพงเก็บบ่ไหวแล้ว ยอมแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว พู้น อู้ หลายอีหลีอันนี้นะ พู้น พี่น้อง บ่าวแพงสิไปเก็บเบิด เสียดายแต่ดอกบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอกอยากน้อยแน่ พู้น มีแต่เห็ด พู้น จูมก็มี หอมแท้ๆเด้พี่น้อง เห็ดปวกอันนี้ ป๊าดโธ่ พี่น้อง พู้น จูมพี่น้อง ดอกจูม พี่น้อง มาฮอดนี่เวลาสมมาพาควรแล้วเนาะ บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง เก็บเอาส่ำพอแกงก่อนเนาะ บ่าวแพงก็สิเมือ เพราะว่าจั่งใดบ่าวแพงก็เก็บบ่เบิดอยู่แล้วพี่น้อง พู้น มันหลาย พู้น พู้น มีแต่เห็ด พู้น สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน